ก็มาเยอะอยู่ตรงหน้านะครับ เปลี่ยน skin แป๊บนะรู้สึกตัวนี้ bug หน่อย ก็ตอนนี้อยู่กันในเกม Minecraft PE แล้วนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวบาจะมา แบบว่าไง เดี๋ยวเรามา เราไม่ได้ทำอะไรหรอกนะครับ เรามาแค่ ชมคลิปสั้นๆเฉยๆนะครับ ในวันเสาร์นี้นะครับ จะมีทุกวันในช่อง Princess The Light Thailand นะครับ ก็อุ๊ยไว้ ติ๊กเกอร์
นี่ ต้องมาแอะอยู่สกปรกดีนะเนี่ย และยาทาสิวมึงหมดหรือยัง
จะหมดแล้ว
แล้วมันอยู่ไหน
สันดานแม่งเหี้ยชิบหาย
เนี่ยต้องปากจัด
มันเข้ามันได้ยังไงวะ
แล้วเสื้อผ้าถอดทิ้งไว้ทำไม
แม่งเกือบอ้วก
ไม่อยากจะเก็บจะงำมันนี่ เสื้อผ้านี่แมวแม่มันอยู่นั่น
ยี่ โอ้ยเสื้อกูเลอะน้ำจิ้มข้าวมันไก่เลยกู
แต่เสื้อผ้า
แม่เสื้อขาดแล้วอ่ะ
ทิ้งแม่งไป ขยะยัดไป น้ำมาถุงของเขาไปขาย ถุงดำแล้วก็เอาออกมากางใส่ขยะถุงเล็กๆรวมกันสิ
โอ้ยน่าเกลียดโคตร
รู้จักก็ต้องให้ใช้
เอ้ยไอ้กิ้งกือมันก็โคตรลอกกูชิบหายเลยนี่ นะครับใครอย่าเผลอตอน ห้ามเผลอดูตอนที่กินข้าวล่ะ นี่ ปกติไอ้ปกติมันนี่ใช่ปะ ไม่กูไม่เกลียดขยะแยงมึงพวกกิ้งกือชิบหายเลยมันเนี่ย ใครที่พวกอยู่นี่โอ้โหยังไม่ได้กินข้าวใครที่กินข้าวอยู่หรือว่ากินยังไม่ได้กินหรือว่ากินแล้ว อย่าเปิดดูนะ <laughs> เมื่อกี้ไอเนี่ยเมื่อกี้สถานการณ์นี่จริงๆนะครับก็เลยแบบเลยเถิดนะครับตะเลิดตะเปิงแบบหนี ตอนโอ้โหหนีตายแบบ แบบ ไม่มี โอเคเปลี่ยนเป็น first person ปั๊บ โอ้ยกู มาว่าไงพ่อค้าครับ สอบซื้ออะไรครับ เดิร์ด ดินก็มีบ้านนายนี่แล้วโดนเดิร์ดอีกเหรอ ผมไม่เข้าใจอ่ะ เนี่ยก็ ตอนที่ผมทำช่วง <coughs> อยู่คลิปใดคลิปหนึ่งนี่มันจะโผล่มาตอนที่ ให้ความสนใจนะครับ แต่ผมไม่ชอบมันนะ คิดดู ถ้าเกิดเป็นงูเป็นกูแต่ไปนี่จะเป็นโรคอะไรนี่กูโอ้โหเรียบร้อยเลย นี่มีคนว่าถามสิถามว่า ใจสิถามว่า ไอ้ลุงเรียกปัญหาไปไหนอีกแล้ววะโดนกิ้งกือกัดตาย ยิงนะพูดยิงพูดยิงน่าเกลียดสุด ตอนนี้ผมยิงเก็บไว้1ตัวนะครับกับอีกหมูก็ เท่าไหร่นะ หมูอีก3ไก่อีก1เอาพายุลงอีก ก็ยังอยู่กับ R160 ไม่ใช่ ไอ้นั่นนะ ยามาฮ่านะ คงไม่ได้จ่ายนะครับ โอเค ก็โอ้โหทำมานี้ เกือบตาย ตรงนี้คงจะเป็นห้อง Enchant นะครับ Enchantment Room นะครับ ก็ห้องจะใหญ่หน่อย ใหญ่ถึงกันกว้างนะครับ แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ตรงนั้นเป็นจุด เป็นหมานะครับ เป็นน้องหมานอนอยู่1ตัวนะครับ น้องคนนี้มีชื่อว่า เจ้าฟ็อกซ์นะครับ อยู่ที่อีก ชื่อเจ้าหมาป่านะครับ มีกำลังนอน คาบนี่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องให้ของเซอร์ไพรส์แป๊บนึงนะ นี่ ปังปังปัง เกลือเก็บมา หมาป่าตัวเจ้าฟ็อกเนี่ยจะสามารถกินอะไรได้แม้กระทั่งขนมปังนะครับ เราย้อนให้มาครับ1 2 3ไปลูก ใส่ก็ต้องให้ลุกขึ้นมาตอนกลางคืนนั่นนี่ Time set night Time set night ฟ็อกซ์ขนมปังอยู่นี่ลูก เนี่ยน้องปังบอกนะ มันไม่เอากับท่านขนมปังเว้ยสงสัยต้องโยนไปให้มันนี่ มันไม่กินนะครับเพราะว่า โยนไปมันก็ไม่กินนะแต่ว่า อ๋อ มาเป็นโหมดตอนเช้า ตอนเช้า time set day ฝนก็ยังตกอยู่ นี่ทำไมเราฝนตกก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนโหมดตอนเช้าแล้วก็เป็นโหมดนี่ทันทีครับ บอด เวเทอร์ ทันเดอร์ ไป นี่ครับ ที่เราต้องมานอนตรงนี้คือ รถไฟ underground ลอนดอนรถไฟ underground ครับนี่คนอะไรก็นอนอยู่ นี่ไม่มีบ้านนะครับบ้านยังไม่ได้สร้างก็เลยมา อาศัยเหมารถเขาชาวบ้านในเหมาอีนี่นอนเป็นบ้านไปก่อน ตอนฝนตกเนี่ยเราจะนอนร้อนตรงนี้ได้นี่แล้วก็ จะพอถึงแล้วนะจะพอถึงแล้ว ต้องมีที่ห้อง Enchant Room นะครับ ซึ่งประตูเนี่ยทะลุอีกฝั่งได้ครับเนี่ยประตูทะลุอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปหาเจ้า หมาน้อยนะครับนี่ครับ นู่นอยู่นู่นครับเดี๋ยวเราต้อง แบบยังไง เข้าไปทักทายยังไม่ได้เข้าไปทักทายนี่แบตเหลือ15แล้ว เดินมากันทางมันไวหลายหลายเลยครับนี่ น้องหมานอนอยู่นะครับนี่ คาบขนมปังนอนอยู่นะครับ เนี่ยฟังเสียงตอนน้องเขานอนนี่ ไม่น่ารักเสียเหลือเกินน่านำไปเลี้ยงนำมาเลี้ยงสิ่งมีชีวิตจริงสักตัวก็ไม่ดี นะครับก็ลาจากกันด้วยภาพ หมาน้อยนอนอยู่นะครับก็ตอนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ